ด้วยความที่อาโบเนี่ยเป็นนักเตะที่มีจุดเด่นด้วยความเร็วนะครับแล้วก็การจบสกอร์ที่เฉียบคมครับยิงประตูได้ทั้งสองเท้าแถมยังเล่นลูกตั้งเตะได้ดีอีกด้วยนะครับเล่นริมเส้นก็ได้ทั้งสองข้างถือว่าเป็นแนวรุกที่ทำมาแล้วในทุกตำแหน่งนะครับรวมไปถึงหน้าต่ำและหน้าเป้าด้วยโอ้โหออราวมากๆเลยนะครับดังนั้นการย้ายมาอยู่กับพญาไก่ชนก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์โค้ชอยากจะจับลงตรงไหนก็ทำได้หมดเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดินแดนบอลไทยนะครับอยู่กับผมตั้ม-พรรษิษฐ์ วิชญคุปต์ครับรายการของเราจะพาคุณไปทำความรู้จักไปเจาะลึกกับเหล่าบรรดาตำนานนักเตะผู้เล่นที่น่าสนใจในไทยลีกนะครับหรือว่าจะเป็นสโมสรเหตุการณ์สำคัญเกล็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องหลายๆเรื่องที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ดินแดนบอลไทยเราจะนำมาบอกเล่ากันละครับโดยติดตามกันที่นี่เลยนะครับ Think Curve คิดไซโค้งครับในวันนี้นะครับรายการของเราจะพาคุณไปรู้จักกับดาวยิงดีกรีทีมชาติซูดานนะครับที่ทางพญาไก่ชนหนองบัวพิชญไปฉกตัวมาร่วมทีมได้สำเร็จนะครับว่ากันว่าเขามีบุคลิกแล้วก็มีโปรไฟล์ที่น่าสนใจนะครับเคยผ่านการเล่นลีกล่างของอังกฤษมาแล้วระดับเดียวกับเจมส์เบเรสฟอร์ดฟูลแบ็กทีมชาติไทยนะครับเขาที่ว่าคนนี้ก็คืออาโบอิซาที่เพิ่งแยกทางกับต้นสังกัดไปหมาดๆหลังจากอยู่เมืองไทยได้เพียง 6 เดือนเท่านั้นนะครับการต่อสู้ของอีซ่าเพื่อก้าวไปเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงให้ได้ดาวยิงรายนี้มีใครเป็นไอดอลเป็นต้นแบบเขาต้องผ่านบททดสอบอะไรมาบ้างกว่าจะก้าวไปติดทีมชาติได้สำเร็จนะครับแล้วเมื่อออกจากหนองบัวพิชญสถานีต่อไปหมุดหมายต่อไปที่เขาเตรียมจะปักไว้ ไปที่ไหน EP นี้มีคำตอบทุกคำถามครับ มีหลายทีมกำลังจับตาดูผมอยู่นะครับแต่ส่วนตัวผมรับรู้แต่ก็ไม่ขอใส่ใจอะไรกับมันนะครับเพราะหน้าที่ของผมมีเพียงแค่ก้มหน้าก้มตาลงเล่นและสร้างผลงานในสนามให้ดีต่อไปนะครับส่วนที่เหลือมันจะเป็นอย่างไรมันก็คงจะเป็นในสิ่งที่ควรเป็นไปเองครับ นี่คือบทสัมภาษณ์ของอีซ่านะครับหลังจากทราบข่าวว่าเขากำลังตกเป็นที่สนใจของหลายทีมในลีกระดับอาชีพของอังกฤษครับซึ่งในขณะที่เขายังค้าแข้งอยู่กับเวลสโตนซึ่งถือเป็นการตอบที่แบ่งรับแบ่งสู้ได้ดีนะครับที่สำคัญมองอีกมุมหนึ่งเป็นการให้เกียรติกับต้นสังกัดอย่างยิ่งยวดอีกด้วยครับย้อนกลับมาทำความรู้จักอีซ่ากันหน่อยนะครับเขาเป็นกองหน้ากึ่งปีกลูกครึ่งอังกฤษซูดานครับย้ายจากซูดานมาอยู่ที่อังกฤษนะครับอยู่ที่ลอนดอนตั้งแต่ 7 ขวบครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเวลาว่างของเขาใช้ไปกับสนามฟุตบอลเยอะมากนะครับ ไปเตะฟุตบอลที่สนามท้องถิ่นใกล้บ้าน เรียกได้ว่ามีสนามฟุตบอลตรงไหนพอจะเป็นเวทีโชว์ความสามารถได้ เด็กน้อยอีซ่าคนนี้ขอไปโชว์แล้วก็แจกรอยยิ้มสร้างความประทับใจอยู่เสมอครับ อีซ่าเริ่มเล่นฟุตบอลจริงจังขึ้นนะครับกับ Pro Touch Soccer Academy ครับเป็น Academy อยู่ในกรุงลอนดอนนะครับ ซึ่งเป็น Academy ที่ต้องการสอนให้เยาวชน หาแนวทางการเล่นของตัวเองให้เจอนะครับ ก่อนที่จะต้องไปเผชิญกับเกมในระดับที่เรียกว่าการแข่งขันจริงครับ เก็บชั่วโมงบินฝึกปรือฝีมือที่นี่พออายุได้ 16 ปีนะครับ ก็อยู่ในทีมชุดต่ำกว่า 18 ปี เรียกได้ว่าแบกอายุ 2 ชั้นเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นเด็กที่เล่นให้กับสโมสรเซนต์อัลบานซิตี้ครับ แล้วต่อมาก็ย้ายมาอยู่กับยูบริดจ์ในชุดอายุไม่เกิน 19 ปี แล้วก็สามารถขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จนะครับ การถูกมอบหมายให้เล่นในตำแหน่งปีกซ้ายทำให้อาโบเนี่ยสามารถระเบิดฟอร์มออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เขาทำ 20 ประตู 18 แอสซิสต์ในฤดูกาล 2016 ต่อ 2017 นะครับ แล้วการที่เขาเล่นได้อย่างโดดเด่นเฉิดฉายกับเวลสโตนนี่เองนะครับทำให้เขาเนี่ยได้ย้ายไปอยู่กับทีมคู่แข่งในเวลาต่อมา ซึ่งลีกที่เล่นนั่นก็คือ National League South นะครับ เปรียบเทียบกันแล้วก็คือเป็นระดับ Division 6 ของอังกฤษ ระดับเดียวกับที่เบรนท์ฟอร์ดเคยเล่นเป็นลีกกึ่งอาชีพ หรือว่าระดับ semi-pro นั่นเองล่ะครับ ทั้งนี้นะครับตัวของอาโบเองเนี่ยมีพี่ชายแท้ๆที่อายุมากกว่าเขา 2 ปี เป็นนักเตะอาชีพเช่นกันนะครับ ชื่อว่าโมครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นไอดอลที่ทำให้ตัวของทางด้านอาโบเนี่ยอยากจะเจริญรอยตามบนเส้นทางลูกหนังอาชีพนะครับ แต่ก่อนที่เขาจะหันมาเล่นฟุตบอลอย่างจริงจัง โดยโมเนี่ยอยากจะให้น้องชายเรียนจบปริญญาจาก Brunel University นะครับในสาขาวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ให้ได้ก่อนไอสาขาชื่อแปลกๆนี้เนี่ยมันเป็นการร่ำเรียนเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายมนุษย์เรานะครับ เรื่องของการทำงานเพื่อที่จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าทำอย่างไรจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วเหตุใดทำไมร่างกายเราถึงป่วยนะครับ และด้วยเหตุผลแบบนี้นะครับทำให้สองพี่น้องเนี่ยเคยเล่นร่วมกันก็เพียงแค่การเล่นที่ Pro Touch Academy เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับ เนื่องจากความต่างของช่วงอายุนั่นเองครับอาโบใช้เวลาเพียงแค่ปีเดียวกับเวลสโตนนะครับแล้วก็ถูกทางชิวส์เบอรี่ทีมในระดับลีกวันคว้าตัวไปร่วมทีมจากผลงานที่โดดเด่นมากๆครับเขายิงไปถึง 12 ประตูจากการลงสนาม 22 เกมนะครับ จากตัวเลขแบบนี้มันดีพอให้เขาได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกตอนอายุ 21 ปีนะครับแหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือว่าเจ้าตัวเนี่ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางปีเตอร์มาสเตนครับประธานสโมสรเวลสโตนเปิดเผยว่าดีลของอาโบเนี่ยเป็นหนึ่งในดีลการขายผู้เล่นที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับและแม้ว่าจะพยายามยัดไส้เงื่อนไขในการยืมตัวกลับมาเล่น หากนักเตะยิงประตูได้ไม่มากเท่าจำนวนที่กำหนดไว้ แต่คนที่ซื้อไป เขาไม่ยอมนะครับ เขาไม่ยอมให้มี condition นี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ผลงานของอาโบที่ทำกับชิวสบิรีใน 2 ฤดูกาลแรกยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับทำได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าจะมองย้อนกลับไปว่ามีเกมไหนที่ดูน่าประทับใจ ไม่พ้นเกมที่ได้ลงเล่นในศึก FA ครับพบกับทีมใหญ่อย่าง Stoke City นะครับได้เล่นในฐานะตัวสำรองนะครับ แต่ก็ตอนนั้นได้เจอนักเตะดังๆ อย่างชาลีอาดัมส์แล้วก็มีปีเตอร์คราวช์นะครับ ซึ่งทั้งคู่เป็นอดีตผู้เล่นของลิเวอร์พูลครับ แล้วผลการแข่งขันมันออกมาเข้าทางเหลือเกินครับ เพราะว่าชิวสบิรีเป็นฝ่ายเอาชนะสโต๊กไปได้ 3 ประตูต่อ 2 นะครับการเดินทางของอาโบยังคงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ย้ายมาแล้วเล่นได้ไม่เป็นตามที่ต้องการ การถูกปล่อยยืมตัวเพื่อไปเรียกความมั่นใจก็เกิดขึ้นนะครับ โดยที่พักใหม่ก็คือโคเชสเตอร์ เป็นทีมระดับลีกทูนะครับ ก่อนจะถูกขายออกไปให้กับสคันทอปนะครับ ซึ่งเป็นทีมในลีกทูเหมือนกัน แล้วก็เริ่มกลับมาฟื้นกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งนะครับ ตลอด 2 ฤดูกาลเขาได้เล่นอย่างต่อเนื่องถึง 76 เกมนะครับทำไป 18 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์เลยทีเดียวครับในปี 2021 นะครับ อาโบเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับ แต่คราวนี้ไปโดยไม่มีค่าตัวแต่อย่างใดนะครับ ไปซบทีม Bradford City ครับ ซึ่งณขณะนั้นเป็นทีมในระดับลีก2 แล้วก็มีโอกาสลงเล่นกับทีมในระดับที่เหนือกว่าอย่าง Nottingham Forest นะครับ เป็นเกมในศึกคาราบาวครับเหมือนเดิมครับ เล่นในฐานะตัวสำรอง โดยทีมเจ้าป่าเนี่ยมีนักเตะอย่างไรอันเยสนะครับลงสนามด้วย ซึ่งผลการแข่งขันคราวนี้ไม่พลิกแล้วครับ เพราะว่าเป็น Forest เอาชนะพ่อไก่แจ้แบรดฟอร์ดไปได้ 2-1 นะครับ ผลงานของอาโบกับแบรดฟอร์ดก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์คาบลูกคาบดอกออกไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นักนะครับ ลงไปทั้งสิ้น 21 นัดทำได้แค่ 2 ประตูเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งทำให้เขาต้องย้ายอีกแล้วครับ คราวนี้ก็วนไปที่กริมสบี้นะครับสโมสรในระดับลีกทูไปแบบฟรีๆเหมือนกับฤดูกาลที่ผ่านมาเลยนะครับแต่การย้ายของเขาก็ดูจะถูกหวยทีเดียวครับ เพราะย้ายมาที่นี่กลายเป็นตัวหลักนะครับ ลงเล่นไป 37 เกม ยิงไป 9 ประตูและ 4 แอสซิสต์ แต่มันก็ยังไม่พอจะทำให้เขาได้สัญญาระยะยาวนะครับ เพราะว่าสัญญาของเจ้าตัวกับกริมสบี้ก็หมดลงไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2024 ที่ผ่านมาครับ แต่แล้วครับเรื่องที่เราไม่ได้คาดหมายกันมาก่อน จู่ๆครับ เจ้าตัวก็โผล่มาที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็มากลายเป็นสมาชิกใหม่ของทีมหนองบัวพิชยะ แบบที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะครับ กลายเป็นว่าการออกมาเล่นนอกประเทศครั้งแรก มาไกลถึงเอเชียอาคเนย์มาที่เมืองไทยบ้านเรานี่เลยครับ ด้วยความที่อาโบเนี่ยเป็นนักเตะที่มีจุดเด่นด้วยความเร็วนะครับ แล้วก็การจบสกอร์ที่เฉียบคมครับ ยิงประตูได้ทั้งสองเท้าแถมยังเล่นลูกตั้งเตะได้ดีอีกด้วยนะครับ เล่นริมเส้นก็ได้ทั้งสองข้าง ถือว่าเป็นแนวรุกที่ทำมาแล้วในทุกตำแหน่งนะครับ รวมไปถึงหน้าต่ำและหน้าเป้าด้วย โอ้โหออราวมากๆเลยนะครับ ดังนั้นการย้ายมาอยู่กับพญาไก่ชน ก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ โค้ชอยากจะจับลงตรงไหน ก็ทำได้หมดเลยนะครับ 22 เกมที่ได้รับโอกาสในสีเสื้อของหนองบัวพิชญเปลี่ยนมาเป็น 6 ประตูนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับผลงานของเขายามไปเล่นกับทีมชาติแล้ว ดูเหมือนมันจะเป็นหนังคนละม้วนไปเลยล่ะครับ นั่นก็เพราะว่าดาวยิงวัย 29 ปีรายนี้นะครับ เมื่อได้รับโอกาสไปรับใช้ทีมชาติซูดาน แม้จะได้ลงเล่นไปเพียงแค่ 8 นัดนะครับ แต่เขาก็ได้รับโอกาสดีจนกลายเป็นฮีโร่ เพราะว่าทำประตูชัยใส่ทีมชาติไนเจอร์ บนเวที African Cup of Nations รอบคัดเลือกได้อีกด้วยนะครับ ผลงานแบบนี้สำหรับนักเตะที่กำลังเดินทางเข้าสู่ช่วงพีคของอาชีพนะครับ เมื่อนับจากอายุงาน ก็ถือว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับ ก่อนจะไปดูในเวทีใหญ่ต่อๆไปในอนาคต ต่างกับช่วงเวลาที่เขาอยู่กับหนองบัวเลยนะครับ ที่เหมือนจะเป็นคนรับบทพระรองอยู่เสมอครับ ด้วยสถานการณ์ของทีมที่ยังไม่แน่นอนนะครับ บวกกับสถานะของอาโบที่ดูเหมือนจะไม่มั่นคงเท่าไหร่ ไม่น่าแปลกใจเลยละครับ ที่กองหน้าชาวซูดานคนนี้จะต้องแยกทางกับต้นสังกัดในไทยลีก หลังจากที่ได้รับโอกาสผ่านพ้นไปเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นเอง สถานีต่อไปปลายทางต่อไปของอาโบนั่นก็คือทีมอัลนาเซอร์ AC นะครับ เป็นทีมในสโมสรลีกลิเบียครับ ที่ประกาศคว้าตัวไปอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แม้ว่าระยะเวลาที่มีจุดเชื่อมกับไทยลีกเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นและก็ค่อนข้างสั้นมากๆนะครับ แต่ทั้งนี้ก็แสดงให้เห็นว่านักเตะจากลีกรองของยุโรปนะครับ ต่อให้ย้ายมาค้าแข้งบนลีกสูงสุดในไทย ระดับฝีเท้าก็สู้กันได้แบบไม่เป็นรองเช่นกันนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ เชื่อได้เลยว่าแฟนบอลพญาไก่ชนหลายรายนะครับ คงจะมีแอบคิดถึงกันบ้างละสำหรับกองหน้าทีมชาติซูดานรายนี้ไม่น้อยนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็จนกว่าจะหาใครที่มีฝีเท้าและผลงานทัดเทียมกับเขามาแทนที่ให้ได้ละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการดินแดนบอลไทยกับผมตั้ม-พรรษิษฐ์ วิชญคุปต์นะครับลุ้นกันต่อครับว่า EP ต่อไปจะหยิบเหตุการณ์สำคัญของวงการฟุตบอลไทย จะหยิบนักเตะที่น่าสนใจคนไหนมาบอกเล่าให้ฟังนะครับ ยังไงลุ้นกันที่นี่ติดตามกันที่นี่ Think Curve คิดไซโค้งวันนี้เวลาหมดแล้วไปก่อนนะครับ